แม่นางคาสอนสักทองจะไม่ใช่คนบ้านโพนโดยกําเนิดแต่ท่านก็มีส่วนทําให้ตําบลโพนมีชื่อเสียงโด่งดังในเรื่องของผ้าไหมแพรวาจนเป็นที่เลื่องลือถึงความงามซึ่งเหนือกว่าผ้าไหมอื่นๆบนแผ่นดินอีสานจนถึงกับได้รับสมญานามว่าเป็นราชินีแห่งผ้าไหมไทยเลยทีเดียว ผ้าไหมแปลาวานี่มันมีมาตั้งแต่บรนพบุรุปู่ย่าตายายเขาเป็นเผ่าผุูไทยอพยพมาจากฝั่งลาวเขาก็มาจากนาครพนมมาสกลนครมาขึ้นกาลสิงก็คือมาบ้านโพนค่ะก่อนปีพศ2519ชาวบ้านจะไม่ค่อยทำเท่าไหร่คือทำชาช้เฉย ชุดพุทไธบ้านโทนเอกกันแล้คือจะเป็นสบายสีแดงชุดสีดําสมัยก่อนทำไมแพรว่าคือมีแต่สบายคะ่ะแพรหมายถึงผ้าวาก็คือความยาวพุทไธนี่ผ้ามันจะเป็นเม็ดหนึ่งเม็ดครึ่งอะไรก็แล้วแต่ถ้าเป็นชิ้นหนึ่งเขาเรียกว่าหนึ่งก็เลยเรียกแพลวา่า กระบวนการทอผ้าไหมแพรวาของนางคำสอนจะมีความแตกต่างจากชาวบ้านคนอื่นๆอันเป็นเทคนิคที่ท่านได้นำกระบวนการทอผ้าฝ้ายจากบ้านเกิดมาประยุกต์ใช้ให้เข้ากับการทอผ้าไหมของที่นี่จนกลายเป็นเทคนิคเฉพาะตัวของท่านที่ไม่เหมือนใครแม่ไม่ทำเหมือนชาวบ้านชาวบ้านเขาเก็บขิดเสร็จแล้วเขาก็ยกตะโกยียบขึ้นอีแล้วก็เก็บลายใหม่เก็บไปเรื่อยๆจนเต็มดอกดอกที่สองต่อไปเก็บเอาใหม่อีกอันนั้นมันเปลืองเวลาค่ะ แต่แม่ทาแม่เก็บตะกออยาวตะกอตัวเดียวนี่มันจะทําได้ถึง10บลายค่ะจะทํา20ิบพื้นก็ได้เพราะว่ามันใช้ตะกอเดียวชาวบ้านเขาบอกกันว่าแม่ทำสอนนี่ทําไม่เหมือนพวกเรานะ การเสด็จพระราชด,ดำเนินเยี่ยมราษฎรของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9้าและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเมื่อ44ปีที่แล้วได้กลายเป็นจุดเปลี่ยนครั้งสําคัญที่ทําให้ผ้าสบายของชุดประจำเผ่าภูไทยสามารถก้าวเข้ามาสู่ตลาดค้าผ้าไหมในระดับประเทศได้นับตั้งแต่วันนั้นปีพศ2520พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชและก็สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จเยี่ยมราษฎรอำเภอ กระม่วงแล้แพ่แม่เผ่าผู้ไทยพันผูนไปเข้าเฝ้ารับเสด็จท่านก็ตรงเข้ามาทักทายถามว่าทําไมถึงแต่งตัวแบบนี้บอกว่าเป็นเผ่าผู้ไทยค่ะพระองค์ท่านว่าชุดที่ใส่นี่สวยมากถ้าข้าพเจ้าอยากได้จะทําให้ได้ไหมก็ตอบพระองค์ท่านว่าทําให้ได้ค่ะ การได้มีโอกาสเข้าเฝ้ารับเสด็จพระเจ้าแผ่นดินของนางคำสอนในครั้งนั้นตามความคิดของท่านก็ถือว่าเป็นบุญที่สุดในชีวิตแล้วแต่แท้ที่จริงนั่นเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของภารกิจอันยิ่งใหญ่อีกเรื่องหนึ่งซึ่งท่านจะต้องเป็นผู้ผลักดันให้เกิดและเติบโตขึ้นต่อไปในอนาคตตื่นเช้าวันรุ่งขึ้นพระองค์ท่านให้ท่านชุพภาดากษมสันว์ตนำเส้นไหมมาให้9กกิโลยายคำหมายอุคสิงเป็นตัวแทนเข้าไปรับเอามาเราก็มาแบ่งเป็นคุ้มเป็นคุ้มทอได้ผ้าสบายแบบนี้ 12ชิ้นเดือนพุษภาพระอ,องค์ท่านนัดให้เข้าเฝ้าที่วางใจก,กังวลเพราะถึงเวลาพระอ,องค์ท่านเดิอนออกมาท่าน,น,นก็ถามพวกเราว่าพระเจ้าสวยไหมใช้ผ้าพวกท่านนั่นแหละพวกเราตอบท่องท่านสวยมากไม่มีใครเปรียบระองค์ท่านก็ให้ข้าทอข้าอะไรพวกเราไม่อยากเอาแต่ท่านให้ท่านบอกว่าท่านไม่ใช้รัษฎรวนฟรีพวกเราภูมิใจมากที่มีวันนั้นค่ะ สมัยก่อนผ้าไหมแพรวาของชาวบ้านโพนจะมีทอกันแต่เฉพาะผ้าสบายซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของชุดประจำเผ่าของพวกเขาเท่านั้นแต่เมื่อได้รับคำแนะนำจากสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิตพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชน,นีพันปีหลวงเพื่อให้สามารถใช้ประโยชน์ได้หลากหลายขึ้นทำให้ชาวบ้านเริ่มทดลองเพิ่มหน้าผ้าของพวกเขาให้มีขนาดที่กว้างขึ้นกว่าเดิม แต่ก่อนจะไม่มีผ้าตัดชุดตัดเชือเนาะพระองค์ท่านก็สนับสนุนท่านจะให้เป็นฟืนเป็นใหม่เงินซื้อสีย้อมสีอะไรต่างๆท่านให้หมดเราไม่ได้เสียตังค์แม้แต่เส้นเดียวพอทําเสร็จแล้วไม่มีที่ขายพระองค์ท่านก็ไปจำหน่ายให้ หลายคนอาจจะรู้สึกว่าไหมแพรวานั้นเป็นผ้าที่มีราคาค่อนข้างสูงแต่เมื่อเทียบกับความซับซ้อนของลวดลายและกระบวนการผลิตที่ต้องใช้ทั้งการขิดการจกการเกาะล้วงและการทอรวมอยู่ในผ้าผืนเดียวกันก็ทำให้บางคนถึงกับลืมเรื่องของราคากันไปเลย ถ้าไม้แพรวานต้องเก็บขิดเก็บลายนับเส้นไหมก่อนเสร็จหน้าฟืมแล้วก็ยกไม้ขึ้นเอาไม้แต่ละสีมาผูกเข้าตัวยืนผูกเต็มหน้าฟืม้มเสร็จแล้วก็นิ้วมือเกี่ยวเอาเสร็จแล้วก็เอาไม้ค้ำลงแล้วก็เหยียบตะโกสอดกระสวยกัะตุกเสร็จแล้วก็ยกขึ้นมาอีกไม้หนึ่งมันจะสอดกลับไปกลับมาค่ะ แต่ก่อนมันจะเป็นพวกลายหน้าหัวชุมใบบุญกั้นกองใบบุญน้อยปลายพันธุมหาแต่เดี๋ยวนี้มันจะมีลายหน้า12แขนหนั6 6เแขนมันขายายได้หลายลายราคาที่แพงม,มันขึ้นอยู่กับลายค่ะไม่เพียงแต่ความยากในกระบวนการทอผ้าไหมแพรวาเท่านั้นที่จะเป็นตัวกำหนดราคาของผ้าแต่ละผืนระยะเวลาที่ต้องใช้สำหรับการทอลวดลายในแต่ละแบบ ก็มีส่วนที่ทําให้ราคามีความถูกแพงแตกต่างกันออกไปอีกด้วยถ้าเป็นสบายนะคะเดือนกว่าๆค่ะถ้าเป็นแบบคุ้มหลก็2เดือนถ้าทําแบบตัดชุดลายเดียวก็เป็นเดือน2เดือนประมาณนี้ค่ะถ้าแบบพื้นเดียวสิบลายอันนั้นนะ่ะคนที่เก่งมากก็ต้อง5เดือนหรือ6เดือนค่ะ อยากให้ลูกๆหล,ล,ลานๆหรือผู้ใหญ่ไมมสูงอะไรก็แล้วแต่อยากให้มาดูคาะเมืองกาลสินค่ะว่าเขาทํากันยังไงเขาทำยากไหมทําไมถึงแพงคืออยากให้มาเห็นของจริงค่ะ เมื่อผ้าไหมแพรวาของชาวบ้านโพนในปัจจุบันไม่ได้ถูกตีกรอบให้เป็นเฉพาะผ้าสบายสำหรับผ้าอยู่บนชุดประจำเผ่าผู้ไทยเท่านั้นนั่นจึงทําให้เราได้มีโอกาสเห็นผ้าไหมแพรวาไปปรากฏอยู่บนสินค้าอีกมากมายหลายชนิดจนกลายเป็นความร่วมสมัยที่ยังคงความเป็นอัตลักษณ์วิถีถิ่นเอาไว้ได้เหมือนเดิมโดยไม่ถูกกลบกลืนทําได้หมดค่ะเป็นหมวกเป็นเสื้อเป็นผ้าปูเตียงผ้าตัดชุดตัดเชือเนาะทำต่างคงก็ยังทําเลยค่ะ ความตั้งใจที่ไม่เคยแปรเปลี่ยนของนางคำสอนสะทองสำหรับการเป็นช่างหลวงผนวกกับการเป็นศิลปินแห่งชาติก็คือความพร้อมตลอดชีวิตที่จะเป็นผู้ถ่ายทอดองค์ความรู้ไปสู่คนหนุ่มสาวรุ่นต่อๆไปให้ช่วยกันสืบสารมรดกทางวัฒนธรรมของชาติชิ้นนี้ไว้ไม่ให้สูญสลายไปตามกาลเวลา ชมเดจพระนางเจ้าพระองค์ท่านให้เติมต่อฝีมือคุณผู้คุณ่าไว้อย่าให้นหายท่านบอกว่าให้สอนไปเลยสอนลูกสอนหลานใครมาสอนไปหมดก็ทําตามพระองค์จนกว่าจะทําไม่ได้นักศึกษาที่เข้ามาบางคนเขาอยากทำหนูขอทำได้ไหมแม่ก็ให้เขาทำแม่ก็บอกบอกบอกไปแต่เป็นไม่ง่ายหรอกค่ะทำยากแต่ก็ต้องให้ได้ทำดูก่อนคือว่าท่านพวกลูกๆต้องการมาเลยแม่สอนให้